นะครับช่วยแชร์ออกไปด้วยนะฮะ มันจับสองมือทำให้มันดีๆได้ไหมลูก มาถึงช่วยพ่อช่วยแม่ไม่ว่าสักคำนะครับทำไมดูแต่มือถือ อ่านหนังสือได้ยังมีการบ้านไหม
ไม่
พูดดีๆได้ไหมลูก
ไม่
ก้าวเขามาอ่านนี้ให้พ่อหน่อยดิ อันนั้นมันเข้าร่วมหรืออะไร เพราะว่าที่ผมออกไปนวดกดจุดให้กับชาวบ้านนะครับผมไม่ได้เก็บเงินแต่ต้องบริจาค นะครับผมก็ต้องมีค่าเดินทางและไปช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือสตรีช่วยเหลือคนพิการยากไร้ในสังคมเป็นจำนวนมากมายนะฮะ ที่จริงอ่ะผมไม่ได้นวดนะครับอันนี้เป็นการฟื้นฟูสุขภาพเหมือนอย่างนักกายภาพบำบัดนะครับเหมือนกันนะครับนักกายภาพบำบัดจริงๆเขาก็จะมีการกดการคึงเหมือนกันนะครับ บางทีมาถามผมนวดนะครับผมอดทนที่สุดนะครับ เพราะว่าผมก็เลยพยายามดูข้อกฎหมายที่ต่อสู้ ที่สามารถใช้คำว่ากายภาพบำบัดได้นะครับ ต้องจบวิชาชีพแพทย์แผนไทย สาขาเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทย นะครับถ้าคุณไม่เข้าใจกฎหมายระวังผมจะกฎหมายเขาเล่นกับคุณ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ พวกที่ขับรถแท็กซี่ระวังให้ดี ดูถูกผมอ่ะ อันนี้เป็นการคึง การกดนะครับนักกายภาพบำบัดเขาก็ทำกันอย่างนี้ผมเข้าไป คุยกับเพื่อนผมเหมือนกัน นะครับถ้าคนไหนที่เพราะว่า ให้ไปทำกายภาพบำบัดนะครับถ้าคนไหนจ้างนะครับเขาก็จะ พยายามรับงานจากข้างนอกแต่มีเวลาที่ทำงานเวลาอยู่ในราชการ นะครับ มันต้องทำงานหนักมากเลยนะครับที่นักกายภาพบำบัดเนี่ยได้ วันถ้าทำอยู่ราชการมันเงินเดือน 30,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับไม่มี OT ก็ไม่มีเหมือนอย่างแพทย์อย่างการที่ผ่าตัดนะครับทำงานได้แค่วันเสาร์ ได้แค่5 วันวันเสาร์อาทิตย์ไม่มี OT นะครับ เพราะว่ารับงานนักกายภาพ1คน รับงานเท่าไหร่รู้ไหมครับ 2,500 คนนะครับต้องไปแนะนำให้เขานะครับมันก็ถึงทำไมที่คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทำไมต้องมืองอมือหงิก นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำเต็มร้อยไงครับ เข้ามาหาผมเยอะแยะนะครับผมก็ช่วยแก้ไขให้ ก็ถ้าคนไข้บางกลุ่มที่เขาเชื่อถือผมนะครับเขาก็เอาไปปฏิบัติตาม ก็ที่การที่มือหงิกมืองอก็จะน้อยลงนะครับ การที่เส้นฝอยโลหิตแตกนะครับผมจะมาบอกให้นะครับคุณไปไม่รู้ตัวนะครับคุณไปกินของทอดของมันของเค็มแล้วคุณก็ปล่อยให้ท้องผูกไว้แล้ว3วันถ่ายครั้ง4วันถ่ายครั้งแล้วคุณก็ไม่รู้ตัวให้อาหารเก่าเหล่านี้เข้าไปในกระแสเลือดของคุณ นะครับแล้วก็ตามมาก็ไปอุดตัน หลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงก็ทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ทำให้ความดันสูงได้นะครับไม่รู้จักการวิธีการป้องกันตนเอง อย่างผมนี่ผมจะสังเกตดูตนเองนะครับ1วันถ้าไม่ถ่ายผมก็ต้องใช้ยาระบายช่วย น้องก้าวหยิบยาระบายตัวนี้มาให้พ่อหน่อย วางอยู่เขียนอยู่ตรงนั้นชัดเจน เห็นไหม
โอ้เจ็บ
นั่นนะครับ สำหรับที่เราจะป้องกันที่เป็นท้องผูกนะครับ กินก่อนนอน2 เม็ดพอนะครับให้มันระบายออกไปต้องใช้ยาช่วยผมบางทีผมก็ต้องใช้ยาช่วยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมีอาหาร มีปัญหาที่ท้องเหมือนกันเรื่องการระบบขับถ่าย แล้วเราก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆกินพวกกล้วยพวกอะไรเข้าไปด้วยนะครับ ก็ขอฝากให้กับเพื่อนๆนะครับเอาผสมนมโยเกิร์ต ด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องออกไปแล้ว เป็นไงมั่ง
เจ็บตรงนวดใส่แค่นอกอะเจ็บ
มันจะเจ็บนิดหนึ่งมันมีปัญหาเคยข้อเท้าแพงมาจำได้ไหม
อืม
แล้วบางทีก็พิมพ์เข้ามาบอกว่า คนบ้านนอกไลฟ์คนบ้านนอกไปขี้รถหัวแม่มึงเหรอไอสัตว์ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ พิมพ์เข้ามานะครับเพราะว่าคิดว่าผมไม่รู้มั้งผมใช้เครื่องอ่าน นะครับ มึงก็คนพิการกูก็คนพิการ มึงก็แก่กูก็แก่ มึงไม่เข้าใจแล้วมึงอย่ามาเสียก เรื่องของมึงกูก็ไม่รู้เรื่องของกูมึงก็ไม่เข้าใจ นะ มึงก็เดินตามทางของมึงกูก็เดินตามทางของกู
นี่เพลงหรืออะไรเนี่ย
เพลงของไอ้สันมีด นะฮะ โมโหมากๆเลยบางครั้งนะครับที่โทรที่พิมพ์เข้ามานะครับบางทีผมจับได้หลายครั้งนะครับพวกที่ ไม่กล้าเปิดหน้าเปิดตานะครับอย่าลืมไปใส่ผ้าถุงด้วยนะไอสัตว์ แล้วก็มาคอมเมนต์ด่าชาวบ้านเขาถ้าแน่จริงคุณต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงแบบกูนี่ กูก็ไม่เคยไปคุกคามใครไม่เคยไป รบกวนไม่เคยไปพิมพ์รบกวนช่องของใครด้วยนะครับแล้วกูก็ไม่เคยไปด่าใครด้วยถ้าไม่มีหลักฐานจริงๆมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นข้าราชการอยู่นะครับก็ไปออกคลิปออกอะไรไปด่าเขา เขาอยู่ของเขาดีๆนะครับก็ไปทำร้ายเขานะครับมันก็สมควรแล้วนะครับ กันถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเอาปืนจะเอาลูกปืนไปใส่ปากมันด้วย เพราะว่าคุณไปทำผิดกฎหมายแต่ผมไม่รู้จักส่วนตัวอะไรกับที่ ข้าราชการท่านผู้ใหญ่ท่านนี้นะครับผมไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ผมเห็นการที่ทำงานเขาทำความดีให้ต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ แล้วถ้าผู้ใหญ่สองคนนี้ที่โทรศัพท์มาหาผมนะผมก็จะไม่รับสายด้วยผมไม่รู้จัก นะครับเพราะว่าคนดีผม ก็ต้องออกมาปกป้องนะครับก็ขอให้ท่านทำความดีต่อไปเป็นต้นหลักต้นชัยให้ลูกหลานต่อไปนะครับ ที่ท่านทำความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ได้ ไม่ท่านจะเจอที่สิ่งดีๆถ้าขายข้าวกงข้าวแกงอยู่ที่บ้านของท่านก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับขอช่วยทำงานให้กับประชาชนต่อไปครับท่าน
แวะมาใช้บริการนวดด้วย
ก็มาใช้บริการการนวดกับผมด้วยก็ดีนะครับท่านผมใช้มือตลอดนะผมไม่ได้ใช้เท้าเหยียบนะครับเวลาถ้าท่านจะมาให้ผมนวดไม่ต้องก็ไม่ต้องเอาผมไปออกสื่อ
แชร์ให้ผมแชร์ให้หน่อย
ไม่ต้องไปออกสื่ออะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการที่เป็นคนดัง
แชร์ให้คนรู้จัก
ก็ช่วยแชร์ให้ผมเป็นคนมารู้จักผมหน่อยก็พอแบบแชร์แบบเงียบๆนะครับ
จะได้มีคนมาใช้บริการหน่อย
เพราะว่าผมเห็นแล้วท่านเป็นคนที่ทำงานแบบที่ตรงไปตรงมา รู้เปล่า แล้วก็ไปร้องห่มร้องไห้มันสมควรนะสมควรต้องเอาตีนไปเหยียบปากมึงด้วยไอสัตว์เนี่ย เขารุ่นพ่อมึงแล้ว รุ่นปู่กูด้วย อายุเขาตั้ง70กว่าแล้วเขาไม่เคยไปรังแกคุกคามใครนะครับที่เขาออกมาวิจารณ์ที่ผมฟังดูก็วิจารณ์ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไว้ แล้วที่คนที่ไปเป็น ยูทูบเบอร์น่ะรู้ไหมนะคุณใช้แต่ความคิดของตนเองคุณทำไมไม่ศึกษาข้อกฎหมายด้วยต้องมีคุณธรรมด้วยนะครับก่อนที่จะไปด่าว่าใคร
อ้าว
รู้ไหมคุณไปสนับสนุนคนที่ทำผิดกฎหมาย นะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ